มันได้อาจจะช่วงห่วงหนึ่ง แต่พอถึงอีกช่วงเราบังคับมันไม่ได้นี่ที่พระเจ้าสอนไงว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นและไม่มีอะไรแท้จริงและไม่มีอะไรเที่ยงแท้ด้วย แต่เราก็ต้องมีความหวังอยู่ดีถูกไหม
ครับ
อย่างนั้นมีลูกเพื่ออะไร เราก็หวังว่าเราแก่ตัวเราก็จะได้มีคนมาดูแลเรา แต่พอถึงเวลาขึ้น กลายเป็นเราต้องมานั่งดูแลลูกลูกมาป่วยก็มี คนที่อยู่กับเราได้ตลอดไปส่วนมากลูกที่ป่วยนะ พิการ สมองเสื่อม แล้วก็ไปไหนไม่ เขาเรียกทำอะไรไปไหน ก็ไปไม่รอดก็กลับมาอยู่กับเรา ก็คิดเนี่ยลูกที่พอจะพึ่งได้ไงก็จากไปไอ้ที่อยู่ ก็ไม่ได้พึ่งก็ไป และที่มาก็ แค่ มาเยี่ยมมาดูท่านเองว่า มันไม่มีอะไรเปลี่ยนให้เราดีขึ้นนะ
ครับ
ก็อยู่กันแบบนี้ ก็ขอให้อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บซ้ำเติมก็พอแล้ว เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
น้ำตาคนมันไม่ได้อยู่ลึกนะโยมมันอยู่แค่เบ้าตานี่เอง มันอยู่ในหัวใจคนเรา
แค่นี้ทีนี้
นี่ถ้าอยู่กันสองคนก็ยังพอเป็นเพื่อนกันได้ แล้วพอถึงอีกเวลาหนึ่งล่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้ใครไปอีก
ครับ
แล้วใครต้องเฝ้าใครอีกก็ยังไม่รู้กัน
ยังไม่รู้
แต่ไม่ใช่แต่คนจนนะคนรวยก็มีสภาพเช่นนี้นะ มันก็จะมีเรื่องอีกแบบหนึ่งไป
เนี่ย
เพียงว่าฐานะการเป็นอยู่
ผ่านมา
มันอาจจะดูต่างกันไปแต่ว่าชีวิตเนี่ย ความพลัดพรากหรือมันไม่ได้เว้นว่า บ้านหลังไหนเหมือนพระเจ้าเคย ให้บอกไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด น่าจะเป็นนาง กีสาโคตมีถ้าทำไม่ผิดนะ ร้องเสียใจว่าลูกต้องตายลูกหลานตาย อุ้มไปทั่วหมดจนถึงว่า หาพระพุทธเจ้า ว่าไม่อยากให้ลูกตาย พระเจ้ารู้ว่าพูดไปก็นางรับไม่ได้ก็บอก เราจะช่วยนาง แต่มีข้อแม้นางก็ตาสว่างมีความหวังขึ้น เธอจงไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด ที่บ้านที่ไม่มีคนตาย เอามาทำเป็นยา หนึ่งกำมือเท่านั้น นางได้ความหวังดีใจวิ่งออกไปเลย ไปถามบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านนี้มีเม็ดผักกาดไหมบางคนบอกไม่มีบางคนบ้านนี้มี ดีใจขอหน่อยบอกได้สิแต่ขอถามก่อน บ้านนี้เคยมีคนตายยัง เมื่อปีที่แล้วแม่ฉันตายไปแล้ว ไม่ได้ ไปอีก ถามไป เจออีก มีเม็ดพันธุ์ผักกาด ขอได้ไหมบอกขอได้แต่ก่อนจะรับขอถามว่าบ้านนี้มีคนตายไหม บอกมีลูกชายของฉัน เพิ่งป่วยตายไป เมื่ออาทิตย์ก่อน นางก็ไม่ละความพยายามไปเงี้ย สุดท้าย ไม่มีบ้านใดที่ไม่มีคนตายที่นางไปเจอเมล็ดพันธุ์ผักกาด นางได้สติเลยนะ ได้สติ กลับไปหาพระพุทธเจ้าเข้าเฝ้า นางบอกนางเข้าใจแล้ว พุทธะบอก บัดนี้เธอได้เข้าใจสัจธรรมชีวิตแล้วหรือ น่าจะเป็นนางกีสาโคตมี เธอจงหยุดเสียใจ เธอจงหยุดการร่ำไรรำพันกับของรักที่จากไป เพราะวันหนึ่งเธอก็ต้องจากโลกนี้ไป และทุกอย่างก็จะพรากจากเธอไปอยู่ดีไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นวันหน้าหรือวันต่อไปวันนี้อาจไม่ใช่วันของเรา ใครที่หัวเราะได้หัวเราะไป ใครยิ้มได้ยิ้มไปใครดีใจได้ดีใจไปอย่าเพิ่งรีบทุกข์ พอวันหนึ่งความพลัดพราก จะมาพรากจากใจเรา ของที่รักที่สุดกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดด้วย เราหวั่นใจไง เรากลัวว่ามันจะเกิดขึ้น แล้ววันหนึ่ง สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นนางเข้าใจเลย นางจึงปลงบอกว่า ถ้าลูกจะตายก็ตายเถอะ แม่เข้าใจแล้ว อีกหน่อยแม่ก็ต้องตาย จบแล้ว ฉะนั้นชีวิตที่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย สิ่งที่มีค่าที่สุดคำว่ามนุษย์ ถ้ามองภายนอกคือปากท้องเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอันนี้คือการดำรงชีวิตแต่แท้จริงใจที่อิสระพ้นจากทุกข์ต่างหาก นี่ไง แต่ใครจะเข้าใจเพราะว่าทุกคนถูกความทุกข์คุกคาม ความหิวเป็นทุกข์ความร้อนเป็นทุกข์ ไม่มีรถก็เป็นทุกข์ไปไหนก็ลำบากบ้านหลังคารั่วก็เป็นทุกข์ ก็ต้องหามาใส่มาเติมมาแต่งมาต่อ จนเวลาเราหมดไปกับการแสวงหากับสิ่งเหล่านี้ จนบางครั้งลืมว่าชีวิตของเรากำลังหมดเวลาลง แล้วก็ไม่ได้บอกนะว่า ลูกชายโยมจะต้องตายอายุเท่าไหร่โยมรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
โยมรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
แล้วคนที่ตายรู้ไหม
เนี่ย ก็ไม่รู้อีก
เขาได้บอกโยมไหมว่าเขาจะตาย
เขาก็ไม่ได้บอกค่ะ
เห็นไหม ไม่ได้บอก ไม่ต้องบอกเป็นมะเร็งนะไม่ต้องบอกเป็นโรคไตไม่ต้องบอกเป็นหัวใจ ต่อให้แข็งแรงขับรถอยู่เนี่ย
ขับรถ ชนตูมเดียวตาย
ใช่ไหม ตายแล้วตูมเดียว บอกโอ้ชีวิต เอาละญาติโยมนี่ก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะ แล้วก็นี่คือสองผู้เฒ่าที่อยู่บ้านปลายชีวิต กับบ้านที่เช่าวัดอยู่ก็บ้านอาศัยตอนที่ยังแข็งแรงยังพอมีเงินหามาสร้างบ้านอยู่เลยไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน นะแต่ก็ต้อง แต่รายรับมันก็จำกัดได้แค่คนละ600นี่700 1,300แล้วก็หา
ของเก่า
ของเก่าไปตามเหตุที่จะพึงได้พึงมี
กินได้ ของเก่า
ที่อยู่ไปมันสิเฒ่าไปหน้าเด้ที่นี่
ครับ
จักสิยังใดอีก
ก็ แรงก็หมดไปเรื่อยๆแล้ว
เนาะ หอดมือหน้าแห้งกระบดเด้
ไปนาก็ไม่มีทำกิน
แม่นบ่
หมดตาย
แม่น
ตาสิบ่เห็นหงที่นี่ หูก็สิอื้อโอ้ยย่างก็สิบ่ไหว กินก็บ่แซ่บโอ้ย จักสิวางใดที่นี่มีแต่จมเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวอาตมาจะช่วย ให้ไว้ 30,000 นะเอาไว้ดูแลชีวิต เก็บไว้ เผื่อเอาเงินตัวนี้ไปต่อทุนก็ได้ นะไปไหนเราอาจจะขอถามซื้อ นะ มีรถเข็นใช่ไหมเอาจักรยาน
จักรยาน
ปั่น อะไรจักรยานปั่น
ไปจักรยานเอา มันก็เดินไม่ไหว ขา
โยมสองผัวเมียก็เงินกระเป๋าเดียวกันใช่ไหม
ครับ
บางคนบอกพอถามเงินกระเป๋าเดียวบอกอยู่ด้วยกันเงินคนละกระเป๋าเด้ เอา 30,000เก็บไว้เด้อ นั่นแหละหย่อนภาระเก่าเด้อเนี่ย ผู้ใดเคยเห็ดศีลเห็ดทานก็สิได้พอกันหรอกคนไหนให้ทานรักษาศีลใจเป็นกุศล หรือว่าวิบากกรรมเบาบางก็เจอกัน นะแต่จะเจอกันเมื่อไหร่ก็สุดแล้วแต่เพราะคนยังรออาตมาอีกเยอะเลย เอาวิทยุเดี๋ยวจากนี้ไปจะให้โยม มีที่พึ่งใหม่ เอานั่งเก้าอี้ขึ้นมา โหลดขึ้นมาก่อน นี่ นี่หนังสือ สวดมนต์นี่รูปใหม่ปกใหม่ของอาตมานะเนี่ย โอ้ยหน้าใสกิ๊กเลยเนี่ยโอ้ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าท่านเจ้าคุณออกรายการดูไม่เหมือนตัวจริงตัวจริงดูดีกว่าเยอะเขาบอกอย่างนี้ อาตมาก็เลยเชื่อโยมนะโยม <laughs> ว่าแล้วสบายใจเจ้าของนั่น ความสุขเล็กน้อยของ ชีวิต แต่ไซอีหลีไว้นี่ งามบอก เนาะงามคือเจ้าของนี่โอ้ย
รูปหล่อเลย
ให้บอกโอ้ยงามคือเจ้าของนี่ นะ ต้องถาม โอ้หลังปกนี่ก็ไปโปรดภัยสบาน นี่ไปโปรดมา เดี๋ยวที่อ่านให้